This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมคอปเทเน่นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาวาดโดราเอมอนนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็รู้สึก อันนี้นิดหน่อยนะครับ ก็เลยวันนี้ผมก็เลยแบบที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าวันนี้ผมจะวาดตรงตัวตรงกลางคือ ผมจะวาดตัวตรงกลางโดยใช้ เท้าครับ ผมจะใช้เท้าวาดโดราเอมอน ซึ่งถ้าเกิดผมวาดผมจะถนัด ข้างขวามากกว่านะ ผมจะใช้ปากกานี้นะครับเนี่ย <coughs> ในการ วาดนะครับ ก็อันดับแรกก็ง่ายๆครับ ก็คือขึ้นโค้งด้วยวงกลมเลยนะครับ เอ๊ะ ไม่ถนัดเลยทุกคน นี่แล้วก็ขึ้นโค้งด้วยวงกลมเหมือนเดิมครับ มันยากจริง โอ้ชื่อเราต้องกดให้มันแน่นๆนะครับ เพื่อเราจะได้วงกลมได้นะครับ ขยับนิดหนึ่งนะ ผมมือข้างขวาจับกล้องนะครับ มือข้างซ้ายจับกระดาษไว้เพื่อไม่ให้กระดาษไปไหนนะครับ ชืบ นี่วงกลม <laughs> วงกลมนี่เป็นไงนะครับวงกลมของผมนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ ก็ให้เรานะครับวาด ลูกตาเลยนะครับ ให้มันติดกันนะครับเนี่ย ลูกตาก็ให้มันติดกันเลยนะครับ นี่นะครับ ผมบอกเลยว่าผมกั้นขำไม่อยู่ บางทีนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็ วาดวงกลมลูกตาข้างในนะครับ ชืบนี่ มันจะแบบ ออกมุงรีนิดหน่อยนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับก็วาดจมูกครับ นี่ โห ของผมนี่ดูไม่ค่อยได้เลยนะครับ บอกเลย นะต่อไปนะครับก็วาดเส้นตรงนี้ โหมันยากจริงนะผมบอกเลย ชืบ โห ฟึบนี่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่นะ คิดว่าอะไรซะอีกนะครับ ต่อไปก็วาดปากเลยนะครับ นี่โอ้โหปากผม ทำไมปากผมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมปากผมเป็นอย่างนี้โอ้โหก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้นะครับยังได้อยู่ยังได้อยู่ ฝึกแล้วก็วาดปากไปนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะวาดปากยังไงเลยนะครับ เพราะว่า ปากเนี่ยมันปากโดราเอมอนเนี่ยผมคิดว่ามันวาดยากมากเลยนะ ก็ลิ้นครับนี่ นี่ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าเราจะเป็นตะคริวแล้วครับ <laughs> ตอนนี้โห ตรงนี้ก็จะเป็น แก้มอะ ถ้าเป็นตีนถ้าเป็นเท้าข้างขวาน่าจะยังดีกว่านะที่ผมไม่เอาครับ นี่ก็จะเป็นหนวดครับ นี่ สามเส้นครับ ข้างละสามเส้น โอ้ ซึบนี่ นี่ นี่นะครับ ยังได้อยู่นะครับนี่ ยังสวยนิดหนึ่งนะครับ เราก็วาด พวนเลยนะครับ นี่นะครับ นี่โหมัน บอกเลยว่าโคตรยากครับผมบอกเลย ชึบตรงนี้แล้วกัน นี่ยังได้อยู่นะผมจะไม่เก็บรายละเอียดอะไรเยอะนะเพราะว่า มันจะไม่สวยนะ มันก็ไม่สวยอยู่แล้วนั่นแหละนะครับนี่มันจะไม่มีอันไหนสวยเลยเหรอเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันไม่มีอันไหนสวยเลย เมื่อกี้กล้องตัดเพราะว่าผมมือไปโดนคือมือข้างขวามันถือกล้อง โอ้โหแล้วดูเมื่อกี้กล้องตัดไปโอ้โหขาผมไปโดนเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่นะครับแล้วก็ โอ้เหมือนเดิม โอ้มันไม่มีอะไรสวยเลยของสำหรับผมนะ ต่อไปนะผมก็จะวาดแขนนะครับ เพราะว่าที่จริงผมจะวาดตัวก่อนนะแต่ว่า ผมบอกเลยว่าถ้าวาดตัว เละ นี่ เอาแขนกันเลยง่ายๆดี นะครับ ผมต้องเอามือข้างซ้ายจับกระดาษไว้ไม่งั้นกระดาษหายเลยนะครับ ชึบนี่ ได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปนะครับก็วาดตัวเลยนะครับนี่ วาดขา ผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ มันต้องใช้สมาธิขั้นสูงนะครับ บอกเลยว่าโคตรเละ เฮ้ยขอร้องละ นี่ ก็ถือว่ายังได้นะ ขา เส้นสวยดี เส้นสวย นี่นะครับ ได้ ขาโคตรใหญ่บอกเลย นี่ นี่ อันนี้คือโดราเอมอนร่างอ้วนของผมนะครับ นี่ลืมไปกระเป๋าสี่มิติครับ ลืมวาดไป มันไม่ใช่แบบนี้ไงอะ ผม ผิด ผมมันต้องเป็นแบบนี้ บอกเลยตอนเนี้ยโคตรเจ็บตีน นี่ กระเป๋าสี่มิติก็จะเป็นแบบนี้ครับ กระเป๋าสี่มิติน่าจะวาดง่ายสุดแล้วสำหรับผม นี่นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะวาดขานะครับ นี่เหมือนเดิม เจ็บ เจ็บมาก เจ็บ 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 ชึบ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 กด กด นี่ หุยยังตรงอยู่นะ ถือว่านี่ดีเลย นี่ ต่อไปเราจะมาวาดมือข้าง ขวาครับ นี่ ขยับกระดาษมา เราจะได้วาดง่ายๆ ก็วาดเป็นวงกลมครับ นี่ เย้ ได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปส่วนสุดท้ายเราก็จะเสร็จแล้วครับ นี่นะครับ ผมภาพนี้นะ ผมขอมอบให้กับสกายไนท์นะครับ นี่ นะครับ นี่ เอ้ย ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จนะ ใส่เข้าไปต่อ ต้องมีลายเซ็นช่องผมด้วย ไม่นั้นไม่ใช่ผมวาดนะครับ ถ้าเกิดผมเขียนว่าคอปทเนต ซวยอ่ะ ผมบอกเลย มันเขียนยาก ผมเขียนแค่ชื่อของผม คอปเตอร์ครับ ชึบ ชึบ เขียนแค่คอปก็ได้ไหม ท้าทายตัวเองไปครับ คอปเตอร์ ทีอยู่ข้างล่าง ฟืบ นี่ ทีของผม ตัว E ครับ ชึบ ตัว R ตัวสุดท้าย <laughs> นี่ครับผม วาดเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ผู้วาด ผมเองนะครับ นี่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ภาพนี้ก็เดี๋ยวผมขอไปตัดเส้นให้มันสวยๆนะครับ ก็ผมจะมาวาดแบบธรรมดานะครับ เพราะว่า ถ้าวาดตีนหมดเลยนี่จบเลยนะครับ ผมขอไปตัดเส้นภาพนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ไปตัดเส้นตัวตรงกลางแล้วนะครับนี่นะครับ ก็พอตัดเส้นก็ลอง แบบมันพอดูได้นะครับนี่ นะครับนี่ลองไปตัดเส้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาวาดแบบธรรมดากันครับ ก็แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอเลื่อนเก้าอี้ก่อนนะ เพราะว่าผมพิงเก้าอี้แล้วผมไม่ชอบนะครับแป๊บนึงนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เลื่อนเก้าอี้ออกไปแล้วนะแต่ตอนนี้ผมก็ต้อง ผมจะใช้มันเป็นสองกดวาดนะครับ ก็ ผมจะแบบขึ้นโค้งด้วยวงกลมก่อนเลยนะครับนี่ขึ้นโค้งด้วยวงกลมนะครับ แล้วก็ขึ้นโค้งธรรมดาครับเนี่ยตามที่เราวาดโดราเอมอนเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีเส้นตรงกลางด้วยนะเพื่อเราจะได้วาดตาให้ตรงนะครับนี่ แล้วก็ต้องวาดตานะครับนี่ ไม่จำเป็นต้องแบบ วาดสวยนะครับแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับนี่ นี่ก็เป็น ตานี้ก็เป็นลูกตานะครับตาไหน นี่นะต่อไปเราก็จะมาวาดตากันนะครับ ตาก็ ผมก็จะวาดเป็นแบบนี้แล้วกัน นี้แล้วกันนะครับ ผมไม่ถนัดเลยปกติผมจะใช้ที่ตั้งกล้องไง แต่ตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เลยมันจะแบบมีอุปสรรคที่เราต้องถือมันนะครับ แล้วเราก็วาดไปด้วยนะครับ ผมจะให้ทุกคนเห็นแบบง่ายๆนะครับ ก็เลยไม่อยากจะเอามือบังนะครับ นี่นะ จังต่อไปนะเราก็วาด ปากเลยนะครับ มัน นี่นะครับ เราก็จะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วาดหนวดไปเลยนะครับ นี่ นี่ผมก็วาดแบบคร่าวๆนะครับที่จริงถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะควรที่จะใช้ดินสอสีแดงนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ ไม่ค่อยมือโปรหรอกครับแต่ว่าก็ยังผมก็วาดโดยใช้อันนี้มาโดยตลอดนั่นแหละ ที่จริงไม่ควรที่จะกดเข้มนะเนี่ยแต่ว่าผมต้องกดเข้มให้ทุกคนเห็นนะครับปกติผมจะแค่แบบล่างเบาๆนะครับ แล้วก็วาดลิ้นข้างในนะ วงกลมผมอาจจะเปลี่ยน ก็เป็นยังเป็นทรงกลมอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเป็นแบบทรงกลมสักเท่าไหร่นะครับนี่ เพราะผมจะ วาดคล้ายๆตัวนี้แหละนะแต่ว่าไม่ค่อยเหมือน เราก็จะมาวาดกระดิ่งกันนะครับ เราก็วาดไปคร่าวๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดเส้นนะพอเราตัดเส้นแล้วก็ค่อยมา เติมรายละเอียดอะไรก็ได้นะครับนี่ เราก็ค่อยมาลบนะครับนี่ เราก็ได้กระดิ่งมาแล้วนะครับนี่ นี่นะครับเราก็จะวาดกระเป๋าสีมิติกันนะครับนี่ กระเป๋าสีมิติก็ไม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าผมก็ วาดให้มันเป็น แบบเข้าใจง่ายนะเพราะว่าผมก็ต้อง ไปตัดเส้นตามที่ผมบอกไปนะครับ เผื่อใครที่วาดตามผมนะครับ แล้วงงนะครับว่าทำไมผมถึงวาดอย่างนี้นะครับ ก็จะมาวาด ขากันนะครับ ขาก็จะมาประมาณนี้นะครับนี่ แล้วเราก็วาดเลยนะครับ ขาก็วาดเป็นทรง แบบ ยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยคล้ายๆกับทรงวงรีแต่ไม่ใช่นะครับ นี่ครับแล้วเราก็วาดต่อเลยนะครับ นี่เราก็วาดอย่างนี้ ครับแล้วเราก็วาดต่อไปเลย เราก็วาดต่อไปเลยนะครับเนี่ย แล้วก็วาดเหมือนข้างนี้เลยนะครับเนี่ยเท้านะครับ กล้องไม่โฟกัสก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะตอนนี้กล้องไม่โฟกัสถ้าเกิดผมเห็นนะครับเนี่ย ผมจะพยายามนะครับนี่ เดี๋ยวมันก็ชินครับเพราะผมก็ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมแบบ วาดโชว์ทุกคนนะครับ แล้วก็ยืดแขนออกมานิดนึงนะครับนี่แล้วเราก็ค่อย วาดมือตรงนี้นะครับ นี่ ให้ดูว่าเป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปวาดมืออีกข้างนะครับเพราะมืออีกข้างเนี่ยมันผมยังวาดไม่เสร็จนะครับ นี่ ยาวออกมานิดหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้แบบตรงกับตรงนี้ นี่ครับ ถ้าเกิดเป็นที่ตั้งกล้องผมบอกเลยว่าดีกว่านี้เพราะว่ามันผมถือไปแล้วมันไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมวาดไปได้ยังไง นี่ประมาณนี้นะครับก็แล้วเราก็ไปตัดเส้นอะไรนะครับผมก็ต้องตัดเส้นนะนั้นเรา มาวาดอีกตัวกันก่อนนะครับอีกตัวต่อไปนะผมก็ จะว่าเป็น โดราเอมอนนะครับ เฮ้ย เอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะไปดูนั่น ผมไปดูแบบก่อนเพราะว่าผมที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมไม่ได้ดูแบบเลยเนี่ยอันเนี้ยเพราะว่าผมก็ มันอยู่ในหัวแต่ว่าผมก็ จำไม่ค่อยได้นะครับก็ผมขอไปจำก่อนนะครับแล้วผมก็จะเอามาวาดสดๆให้ทุกคนดูอีกรอบนะครับจะวาดให้เต็มหนึ่งหลายๆตัวนะครับนี่โอเคนะเพราะผมจำได้แค่ตัวเดียวนี่นะครับ แต่เรามาวาดตัวต่อไปกันเลยนะครับก็ตัวต่อไปนะครับตอนนี้ผมก็ได้มาจำมาหลายๆตัวแล้วแต่ว่าก็ จำได้แค่ลางๆอะนะ เพราะปกติเวลาผมวาดรูปนะผมก็จะใช้เวลานานหน่อยกว่าผมจะจำได้นะ อ่ะโดราเอมอนตัวต่อไปนะเราก็วาดเลยนะนี่ตัวต่อไปนะก็จะเป็นโดราเอมอนที่กำลังนั่งอยู่นะครับผม ตัวนี้ผมเคยวาดแล้วนะแต่วาดเละมากอะเพราะผมวาดไม่ได้ ก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาลองแบบ วาดใหม่เลยนะครับว่าจะเป็นยังไง วงกลมก็วาดเหมือนเดิมครับนี่นะครับแล้วก็วาดเส้นตรงนี้หน่อย ต่อไปนั้นแล้วก็วาดตาทำเหมือนเดิมครับ แต่ว่ารอบนี้ผมจะวาดจมูกก่อนนะ เพราะว่า มันจะมีตาข้างซ้ายนะครับที่มันจะอันนี้หน่อยนะ เนี่ยตาข้างซ้ายมันจะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับนี่เอาตรงนี้นะครับลงมาตรงนี้ อีกข้างก็เหมือนกันครับ แต่ว่าเราจะเอามา ตรงนี้ เราวาดตรงนี้ก่อนนะครับนี่จมูกนะครับ แล้วก็ตานะครับลืมวาด เพราะปกติเวลาวาดรูปนะตาจะเป็นสิ่งที่ผมจะ วาดไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลยจะวาดทีหลังนะครับ เพื่อเราจะลุ้นนะครับว่ามันจะสวยไหมนะครับ นี่นะ ผมก็จะวาดโดราเอมอนกำลังนั่งยิ้มนะ ขอเอียงข้อมือนิดนึงนะครับ กล้องไม่โฟกัส ไม่โฟกัสเลยครับทุกคน <laughs> ถ้ากล้องไม่โฟกัสก็ขอโทษเป็นอย่างยิ่งนะเพราะผมใช้โทรศัพท์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็วาดหนวดค่ะ ก็เหมือนเดิมนะแล้วก็วาด หนวด ข้างต่อไป ครับ นี่เป็นคลิปแรกของผมนะที่ผมให้ดูการวาดรูปนะครับนี่ พอคลิปของผมแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็น fingerboard นะครับหรือวาดรูปด้วยนะครับอาจจะมีพับกระดาษด้วยนะแต่ว่า ยังไม่รู้นะครับว่าผมจะตั้งกล้องยังไงนะเพราะว่ายัง ไม่รู้วิธีการตั้งกล้องที่ดีนะครับ กระดิ่งอันใหญ่ๆ เพราะมันเอียงข้างนะครับ นี่ ครับ ก็ให้ดูนะรู้ว่าเป็นกระดิ่งนะเพราะ ไงเราก็ต้องไปตัดเส้นอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็วาดมือครับ มือก็ไม่ใช่แบบนี้นะ แต่ว่าก็ที่ผมบอกไปนะที่ผมพูดซ้ำนะ เพราะว่าใครที่กำลังวาดตามผมอยู่นะ มันก็แบบ เอ้ย อะไรอย่างงี้นะ อาจจะมีอันนี้ได้นะ นี่ก็คือโดราเอมอนกำลังนั่งนะ เท้ามันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ นี่ นี่นะครับผม เราไปนั้นแล้วก็ วาดตรงนี้เลย นี่ครับ ตอนนี้ผมเคยวาดที่ผมบอกไปคือเละอะ ผมบอกคำเดียวเละเลยนะ แต่นี่ก็น่าจะไม่ค่อยเละหรอก เพราะเราก็ต้องตั้งใจหน่อย เผื่อคนดูแบบ นี้นะครับ เผื่อคนดูวาดตามอยู่แล้ววาดผิด <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ขาโดราเอมอนนะครับ เวลาแบบ ดัดแปลงนะ มันก็จะวาดยากหน่อยนะครับ แล้วก็วาดเหมือนเดิม ตีนใหญ่ๆนะครับ ตีนต้องเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่า อันนี้มันใหญ่เกิน ใหญ่เกินนะครับ น่าจะแก้นะครับ แต่ว่ายังไม่แก้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแก้ตอนตัดเส้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับที่แบบเป็นมือใหม่นะครับ ก็ให้แก้เลยนะ เพราะว่า ตอนตัดเส้นเราอาจจะลืมได้นะครับ เพราะเมื่อก่อนผมก็เป็นนะครับ ให้เราแบบลดระดับลงมานิดนึงนะเนี่ยประมาณ แล้วก็ดูตีนของข้างนี้นะว่าเป็นเท่าไหร่นะครับนี่ อ่ะ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเอ้ยยัง ขาดไปไม่ได้ ถ้าเกิดไม่มีสิ่งนี้คือไม่ใช่โดราเอมอนนะครับ คือ กระเป๋าสี่มิตินะครับ นี่นะครับผมก็ถ้าใครไปตัดเส้นก็ตัดได้เลยนะ นี่ก็จะเป็นหางนะครับหางก็อยู่นี้ นะครับก็ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ก็ ผมน่าจะวาดที่ให้ทุกคนแค่2ตัวนี้นะครับก็ ถ้าใครอยากดูต่อนะครับก็รอ EP 2นะครับพรุ่งนี้นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้กดติดตามนะครับกดไลค์ให้ด้วย